โอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปป่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันคาเวียนเนาะก็บ่ได้เข้าป่า แล้วมื้อนี้ก็มี จะให้น้องสาวเนาะเป็นผู้ทำเมนู อันน่ะยอกไหวเนาะยอกไหวแกงไส้อันน่ะชิ้นหมูเนาะ ก็มื้อนี้ก็ลงซิมน้องสาวฝีมือของน้องสาวเบิ่งเนาะ ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจวิดีโอต่อๆไปนะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปป่าแต่ประมาณมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นข้าพเจ้าสิเข้าป่าเนาะไปยิง กระรอกให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ ยอกไหวเนาะ ตัวนี้เป็นพ่อเนาะพ่อไปหาเอามานะ ตัวนี้นี่ถ้าว่าอยากกินก็ไปเอาอยู่ป่าเนาะตัวนี้ ยอกไหวตัวนี้จะเป็นพ่อ ไปหาเอามากินเนาะตัวนี้ เจ้าน้อยกัดแท่งนะ เจ้าน้อยกัดแท่งเสียไปหาหลงหรอ มาสิเอายอกไหวตัวนี้ไปแกงใส่นะ ซีนหมูเนาะแต่จะบ่เป็นหมูป่านะจะเป็นหมูบ้านเนาะ ยามนี้บ่ค่อยได้หมูป่าแล้ว แต่แต่ตัวนี้แกงใส่ซีนหมูนี่มันแซ่บเนาะตัวนี้ แซ่บที่สุดละ พอเจอเรื่องจริงเดี๋ยวก็ต้อง วันนี้สองคนเฮ็ดนะ อ๋อตอนนั้นเอาเล่น ตอนนะ มันจะจ่อเนี่ย ว่าจะปลากระเท่งเนาะเจ้าละเชียงไงบัวนะ เชียงไงบัวเต้นะเชียงไงบัวเย่ซะแต่เชื่อมาเช้าปลา กระเท่ง เจ้าน้อยกระเท่งปลอยอ่ะ ตัวนี้จะเป็นยอกไหวนะยอกไหวนี่ถ้าว่าแกงใส่ชิ้นหมูนี่แซ่บเนาะ ที่จบแล้วมาหมอ เนาะสิ ถ้าว่าอยู่ป่านี่กินดิบตัวนี้ก็ได้เนาะ อยู่ป่านี่กินดิบแบบนี้มันแซ่บนะ มันก็ได้คือกัน อืม โอเคตัวนี้จะบ่แมนเส้นหมูป่าเนาะตัวนี้จะเป็นหมูลาบเนาะตัวนี้ ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงเอง เส้นหมูป่าบ่แมนเนาะ ตัวนี้จะเป็นเส้นหมูหมูลาบที่เขาเลี้ยงไว้ เพราะว่ายามนี้ หมูป่าเนี่ยจะหายากหน่อยหนึ่งเพราะว่าเป็นฤดูหนาวแล้วก็เป็นฤดูมันอากาศมันหนาวเนาะ บ่ค่อยได้หมูป่าแล้ว ยามที่ได้หมูป่าจะเป็นยามที่ฤดูฝนเนาะ มีหมูป่าไล่สุดอะแต่ยามนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
Chó, có chó chú ăn ba.
ยกไว้ตัวนี้ถ้าว่าใส่อันน่ะแกงใส่กะลอก แห้งแซ่บกว่าตัวนี้เนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้เข้าป่า แล้วพี่น้องเขาเจ้าฆ่าหมู กินเนาะ ก็เลยไปขอ ประมาณนี้เนาะมา แกงใส่อันน่ะ ยอกไว้กินเนาะ เทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้าเราข้าพเจ้าสิ ไปเอายอกไว้ไปใส่ อันน่ะพวกกะลอกบ่แล้วพวกอีเห็นเนาะแซ่บเนาะ จะนอนหนึ่งเชียงไว้มาเต้นะจะนอนยังใกล้บ่แย่ซื้อ ใกล้บ่อยู่ซื้อนะ หมูลาบเนี่ยถ้าว่าเลี้ยงนะก็เลี้ยงยากเนาะ เพราะว่าอยู่เขตนี่เขาเจ้าป่วย เนาะมัน เขาก็เลี้ยงแบบบ้านนอกเนาะมันบ่ค่อยได้หมูหลายคือในเมืองเนาะในเมืองนี่เขาเลี้ยงหมูนี่เขาเลี้ยงเป็นระบบเนาะเป็นระบบฟาร์มนี่จะมีหลายแต่ สำหรับบ้านนอกเขานี่ก็มีแต่เลี้ยงสองสามตัวกิน ให้เขาอยู่มันชอบเหรอ ลองกินฝีมือของน้องสาวเนาะ อืมก็มา ลองซิมฝีมือของน้องสาวตัวนี้มีแต่เอายอกไวใส่แล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวก็กินเลย บ่ใส่เครื่องปรุงเลย มันจะเป็นอะไร ใส่เกลือแล้วก็เป็นนัวเนาะ โอ้น้ำฝุดแล้ว เออ อืม โอเคก็ประมาณนี้นะรอท้าสามสิบนาทีแล้วก็กินได้เลย สุกแล้ว อืม เมนูนี้เราบ่ใส่เครื่องปรุงเมี่ยงเลยมีแต่ เอา ยอกไว้แล้วก็เอา อันน่ะซี้นหมูนี่ก็ต้มร่นกันเนาะ อืม อืม ก็จะหายเหรอ
Hoa
ก็จะหายเหรอ อย่าไปนอนเลย
có tài
นอน
tao bảo cho mày có chuyện nào lọ không có à?
เออกินนะบ่มีใครกินนะ เออเป็นน้ำตาลได้ป่ะแต่ว่าไปต่อก็ซิ มันก็ยังใส่จานได้
Bây giờ tao
แต่เนี่ยเราไม่
nó nè bảo ở đâu có đâu cả ở đâu vậy?
กินข้าวกินข้าว น้ำหมอเลย
Tôi gì tôi
หมอลู cho để tung ra kia nó cũng lau một trò để xem mình kia
Cái
đây
mình thấy nó mở ra mà mình thấy có phải tôi gì lo cho nó
bảo là nhớ ở đâu bảo
đâu rồi của hai con này đâu có vỗ tôi thế là vỗ tôi tăng mua đấy giờ thay cũng này sao vỗ tôi tăng mua đấy.
Nó có lên tập bé rồi. Hảo tôi là bỏ tao ba tao ba là
Ừ.
Đâu có lo lo có lo lo. Lo lo.
Mama.
Mama nè.
Ma.
Ừ. Ừ.
Mà Mà.
Mẹ.
Ừ.
Mẹ.
เออ
Happy birthday nữa.
แต่ว่าก็น้ำหมอก็จะหูกับปอน้ำหมอมากับปอนี่ติดกา
Opo, nó thì cái
บ้าน้ำหมอเนาะ
Bố, nó chỉ mới cào.
à, cho có thì cái là
Bây giờ thì mình cao bao nó bỏ bỏ nó bỏ rồi mà.
ăn chị
Bố nó mò.
Nó nó có lo lo nó bỏ hết bỏ có một mình cao rồi.
Mà.
Đúng nó là quá chuyện đó.
ดาวตัว
Baka
เป็นนักเทน่ะ
Nè. Ừ.
baka
就是呢，非得找 个推呢哈。
Ừ, sao có là? Sao có là?
nó cố
Ừ.
ừm
Tự nhiên chay cho hả?
Anh anh chỉ có cho mình lúc đó ra. Ừ, mấy lần nó theo. Cái nhẹ của tổ mà.
nó lúc tại sinh nó lúc tại tao không cho chế con mấy là gì mà
Tụi giờ long đang tôi thả nó.
什么？
Tôi cho bố nó.
ừ
Có đâu có bao giờ.
Ờ.
có bao nhiêu tiền cái rồi
Ừ.
Bố nó chỉ mới cao.
<laughs>
Nó bố nó chỉ mới cao cái xe.
mua cái trả chết cho
Cũng muốn đi tạo cho là bố.
Đó.
ừ
Nó nó có lo lo cái một trò.
cái nhà họ lo sẽ trả mà
Cái cái chả.
Cái cả. Chứ chứ cả.
还是白呀？
Nó cái nữa.
Có lý được mong cái hả?
Mình đã lo chưa rồi.
Hiện cái sao đi bây giờ?
Chúng mình cứ tao. Lo gì mà.
怎么在还在房间过的呢？
Rồi. Mà chơi nó cố nè. Rồi nha. Chơi nó ôi nó. Ôi.
Tung.
Ô, á chiều.
Nhỏ tiếng.
Bài bài sao vậy?
Gái phải lau gì nó phải. Ừ, phải cái cái rồi cho bạn.
Để nó có cái gì mà ta có đang cái ở con cái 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 có cái cái ta phải không? Tao đang cái ta sao? Tao ngay của mình tao à, cái cái sao đi bây giờ?